สวัสดีค่ะ น้องๆ FC ทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ดินแดน Lovely Roblox นะคะ มาเจอกับแตงกวาพอตเตอร์และพี่แตงกวาเช่นเคยค่ะ ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ map Find the Markers นะคะ ก็คือน่าจะออกแนวค้นหาของอ่ะ นั่นก็คือปากกาเป็นคอลเลกชันปากกาเหล่านี้นะคะ โดยมันจะมีความยากง่ายไปตามสีตามรูปแบบที่เขากำหนดมา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาเจอหรือเปล่านะคะ แต่แมปนี้จะมาในธีมวันคริสต์มาสเลย ดูจากบรรยากาศได้เลยค่ะ เพราะว่ามีหิมะปกคลุมแล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวปากกาทั้งหลายเนี่ยที่เราต้องไปตามหา ก็คงจะอยู่ทั่วเมืองแห่งนี้ เพียงแต่ว่าจะอยู่ในตึกในบ้านหรือว่าในสถานที่ไหนบ้างไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจดูก่อน เพราะเราก็ยังไม่เคยเข้ามาในแมปนี้เลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะ เราก็ไม่ค่อยรู้เส้นทางรู้สถานที่เท่าไหร่ เจ้าปากกาอยู่ที่ไหนนะ อุ๊ย ตกน้ำ เอ๊ะ มันวาร์ปมาที่ไหนเนี่ยเจอแล้วค่ะ Purple Markers นะคะหล่นลงมาเจอเฉยเลย เจอแบบงงๆ อุ๊ย เอ๊ะ นี่อีกแท่งเหรอคะ บอลมาร์เคอร์ โอ้โห เจอเฉยเลยนะคะ เรียกว่าฟลุกมากๆ เดินอยู่หล่นตุบ แล้วก็มาเจอนะคะ ก็เล่นเพลินดีนะ ดูสนุกสนุกดีอะโอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ดูซิว่าเราจะเจอเจ้าปากกาสีอื่นๆอีกไหม อุ๊ย ตรงนั้นมีโซนที่แบบ เอ๊ะ นี่เป็นถ้ำหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยเข้าแล้วกันนะคะ ขอไปทางนี้ก่อน มันเหมือนทะเลทรายเลยอะ มีตะบองเพชรด้วยตรงนี้เป็นพีระมิดนะคะ ขอเข้าไปหน่อย ดูลึกลับ น่าเข้าดี ด้านข้างนี่น่าจะเป็นทางตันนะคะ มีรอยแตกด้วย มา เดี๋ยวเราไต่ขึ้นไปเลย ไหนดูสิอุ้ย นี่อะไรเอ่ย อุ้ย เป็นกับดักอะไรหรือเปล่า งั้นเราจะโดดข้ามไป เย้ เจอแล้วค่ะ เป็น Temple Marker นะคะ เจอ3อันละ ทุกคน โอเค มีคนตามเข้ามาด้วย แสดงว่าเจ้าปากกาเนี่ยจะอยู่ในสถานที่ต่างๆแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะสถานที่ที่แบบ ดูลับๆแบบนี้ งั้นเราต้องเข้าไปในถ้ำ เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ถ้ำก่อนนะคะ ใครที่ชอบแมปหาของเนี่ย แบบนี้น่าจะเป็นหนึ่งแมปที่น่าเล่น ในนี้เหมือนจะมี อุ๊ย ไฟดับด้วย เหมือนจะเป็นถ้ำแบบคริสตัลนะคะ มันดูหลอนๆนะเนี่ย มืดๆ แล้วเจ้าปากกามันจะอยู่ที่ไหนล่ะคะเนี่ย น่าจะมีสักแท่งล่ะ เพราะมันดูลึกลับดีนะคะ ต้องคอยดูนิดนึง เพราะว่าเผื่อมีน้องๆ FC เข้ามานะ ตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะคะ น่าจะเป็นคนไทยทั่วๆไปที่มาเล่นกัน แล้วก็ ต่างชาติจะเยอะมาก ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะในนี้ ตามอีกไหม ถ้าตามอีกนี่ อาจจะเป็นน้อง FC ได้นะคะ ออกดีกว่า ไปแล้วเนาะ น่าจะไม่ใช่ เจ้าปากกาอยู่ไหนเอ่ย มา งั้นเดี๋ยวเรา ไปทางนู้นนะคะ แถวโซนที่มีคล้ายๆเมืองขนมหวาน น่าจะมีอะไรให้เราเก็บบ้าง แบบนี้ก็ชิลๆนะคะ ไม่กดดันไม่อะไรนะ เพราะว่าบางคนอาจจะ เอ๊ะ เจออะไรเอ่ย เอ๊ะ เจอเฉยเลย อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอคะ เมื่อกี้ไม่นึกว่าเป็น น้องปากกานะ นึกว่าเป็นเสา ให้ตายสิ อย่างที่บอกแมปนี้ไม่กดดันนะคะ ไม่ เป็นแบบพวกแมปเอาชีวิตรอด เฮ้ย เจออีกแล้ว นอนอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห ทำตัวกลมกลืนมากอะ เรา น่ารักนะเนี่ย ใครชอบแบบสบายๆนะคะ ไม่ต้องแบบ หาวิธีเอาชีวิตรอดอะแบบนี้โอเคเลยอะ แล้วก็ตอนแรกว่าจะลองเล่น อะไรนะ ฆาตกรปะทะนายอำเภอนะคะ แต่ทีนี้ลองดูแล้วไม่ไหวจริงๆนะคะ คือไม่ค่อยเก่งด้านการต่อสู้แอคชั่นอะไรแบบนี้นะ เอ้ย ตรงนี้มันเข้าไปยังไงอะ ใช่น้องปากกาไหม ใช่สิ เข้าไปยังไงวะ เอ้ย มีน้อง FC ตามมาคนหนึ่งแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นปากกาอีกแท่งหนึ่งนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะตอบนะคะ แป๊บนึง แป๊บนึง เนี่ย เหมือนเห็นมัน อุ๊ย อุ๊ย หล่นไปไหนอะ <laughs> เหมือนเห็นมันอยู่ตรงหน้าผานะ อุ๊ย นี่เราเจอน้องปากกาแล้ว นี่ ปากกาสีน้ำตาลนะคะ ดีเนาะ แบบหล่นมาปุ๊บเจอเลย มาเดี๋ยวขึ้นไปแล้วตอบน้องนะคะ อุ๊ย ดำดินได้ด้วยอะ โอ้โห เจ๋ง เอ๊ะ ตรงนี้ อุ๊ย สีดำๆ นี่น้องปากกา เจออีกแท่งแล้ว เจอหลายแท่งเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็นึกว่าจะหายากนะคะ มันก็ อยู่ ตามสถานที่ต่างๆ จุดต่างๆ นี่เจออีกแท่งแล้วค่ะ เจ้าปากกาทางม้าลายนะคะ นี่ ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ มีน้องตามหาเราอยู่ เหมือนจะเป็นป่า ป่าไหมอ่ะ เอ๊ะ มันเหมือนเป็นป่า เหมือนคล้ายๆ สุสานแบบนี้ป่ะคะ นี่คืออะไรเอ่ย คือจะบอกว่ามันมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์เรื่อยๆนะคะ จากที่ เดินอยู่แล้วก็ตกลงไปข้างล่างอ่ะ นี่ใช่น้องคนนี้ไหม ใช่ป่ะ เดี๋ยวดูดิ ตามป่ะ ใช่จริงๆด้วย ตอนนี้ก็เจอไป หลายแท่งแล้วนะคะ แต่ข้างบนมันขึ้นยังไงเอ่ย ปีนไม่ได้ ขึ้นมาได้แล้ว เอ๊ะ โหมันมี ภูเขาใช่ไหมหรืออะไรสักอย่าง บนนั้นน่าจะต้องมีสักแท่งหนึ่งล่ะค่ะ เพราะมันดูสูงสูง แต่ตรงนี้ขึ้นได้ไหม ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตกลงมาอีกแล้ว ตกลงมาข้างล่างโธ่แล้วน้องจะตามหาพี่เจอไหมอ๋อ มาด้วยกันเนาะ นึกว่าไม่ได้ตามลงมานะคะ นะเดี๋ยว พาน้องเขาไปหาปากกาสักแท่งหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะปิดท้ายคลิปละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะ เอ๊ะในบ้านหลังนี้มีอุ๊ย นี่ไง นี่เจอแล้วค่ะ น้องปากกา สีฟ้าสวยงาม อุ๊ยเจออีกแท่งเหรอ ไหนอะ อ๋อนอนอยู่ที่พื้นโอ้โหทำตัวกลมกลืนเป็นพรมเลย อ่ะน้องเขาบอกกดวิ่งได้นะคะเอาลองกดดู เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งค่ะไปที่ ตรงที่มันสูงสูงนะ เจออีกแท่งแล้ว ใช่แล้วที่น้องไปหานั่นเอง มาเราจะขึ้นไปข้างบนนี้กันค่ะ ขึ้นยังไงเอ่ยทางขึ้นอยู่ไหน ตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นนะ น้องตามมาไหมคะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอไต่ขึ้นไป ขึ้นได้ไหมอะทำไมขึ้นไม่ได้ อ่ะโอเคขึ้นมาได้แล้ว น้องตามมาหรือเปล่านะ เอ๊ะในนี้มันดูมืดๆลึกลับลึกลับเหมือน ในถ้ำเมื่อกี้เลยค่ะ นี่อะไรอ่ะ อุ๊ย เฮ้ย มันวาร์ปได้ นี่ปากกาสีเหลือง ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่เหรอคะ หรือว่ามันแกล้งเรา อุ๊ย ปากกาสีดำ เย้ อันนี้ของจริงค่ะ เป็น black marker นะคะ อ๋อ ในนี้มันจะแบบ เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็สว่างแบบนี้นะ อ่ะ นี่คือทัศนียภาพนะคะ เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ ถือว่าเป็นคลิปที่ไม่ใช่คลิปสิ เป็นแมปที่เข้ากับช่วงคริสต์มาสเลยนะ เพราะบรรยากาศมันให้มากๆเลย และถ้าอยากอยู่ร่วมกับเรานะคะ Subscribe และกระดิ่งช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ คราวหน้าเราจะให้ FC ร่วมสนุกโดยไปที่แมปไหนนั้น ก็ติดตามกันเอาไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย